สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาท์มินค่ะ วันนี้เราก็จะมาเป็นแบบเศรษฐีปลอมๆนะคะ ใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยกันให้สุดๆ ในโหมดที่มีชื่อว่า CoinClash นั่นเองค่ะ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยจะเปิดให้เล่นถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ ความพิเศษของโหมดนี้นะคะ มันจะมีโทเค็นเหรียญเนี่ย drop เยอะมากๆให้เราไปช้อปปิ้งกันอย่างให้เพลิดเพลินเลย แถมในโหมด CoinClash เนี่ยถ้าหากเล่นครบ 5 ครั้งนะคะ รับ skin ระเบิดไปเลยค่ะ ถึงวันที่ 27 ตุลาคมเท่านั้นค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันของลูน่านะคะ นอกจากนี้ ภาพยนตร์หนังสั้นฉบับเต็มของลูน่าก็ได้ปล่อยออกมาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปดูกันล่ะ
มันถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนแปลง
ใช่ลุงตู่ออกไปคำนี้ลูน่าไม่ได้กล่าว สามารถไปดูได้ที่ช่อง Garena Free Fire TH นะคะ และด้วยความที่ว่าปลายเดือนนี้เนี่ยมันจะมีเทศกาลฮาโลวีนค่ะ
Okay.
Free Fire เนี่ยเขาก็เลยส่งของที่เกี่ยวกับผีๆแล้วก็ความตุยมาให้กับพี่มินเยอะมากๆเลย ชุดแฟชั่นช่างฝีมือแห่งความตายค่ะต้อนรับฮาโลวีนสุดๆ ตรงข้อมือเนี่ยมันจะมีรูปกะโหลกด้วยนะคะ เป็นแบบผ้าทอนะถอด hood ได้ ชุดผู้หญิงนะคะจะมีดอกดาวเรืองอยู่บนศีรษะนะคะ แล้วก็มีกรงเล็บเกาะอยู่ข้างๆ พี่คิดว่า2ชุดนี้มาจากดีไซน์ของฝั่งเม็กซิโกค่ะ ชุดลาพาก้านะคะ ก็จะเป็นชุดสีดำแล้วก็มีรูปโครงกระดูกนะคะ ชุดนี้ก็เช่นกันค่ะสามารถถอด hood ได้ด้วย ซึ่งชุดอันนี้เข้ามาอยู่ในกิจกรรมกล่องแฟชั่นเทศกาลผีสะสมโทเค็นถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน นอกจากนี้ยังมีชุดแฟชั่นผู้หญิงผู้ชายที่มาใหม่เหมือนกันค่ะ มีท่าแอนิเมชันเปิดตัวด้วยนะคะ เห็นไหมข้างล่างเนี่ยเป็นดอกดาวเรืองโปรยอยู่นะคะ แล้วตรงไหล่เนี่ยก็มีประดับอยู่เช่นกัน จะเห็นได้ว่าเอฟเฟกต์ทางด้านหลังนะคะ มีดวงวิญญาณผีพุ่งออกมาด้วยค่ะ ชุดผู้หญิงก็อยู่ในธีมสีม่วงดำค่ะ ลายหน้ากากนี้มาจากฝั่งเม็กซิโกชัดๆ เอาซะพี่มินนึกถึงเรื่องโคโค่ค่ะ ซึ่งดอกดาวเรืองที่เราเห็นอยู่ในเรื่องนะคะ มีความเชื่อว่ากลิ่นของมันจะช่วยนำทางให้บรรพบุรุษของเรานะคะ เดินทางกลับบ้านมาหาเราได้ค่ะ นอกจากนี้ยังส่งชุดจิ้งจอกขาวดำมาให้อีกรอบนึงนะคะ และพิเศษตรงที่ครั้งนี้มีชุดผู้หญิงมาเหมือนกันค่ะ แล้วดูหางแมวข้างหลังของเธอสิ ชุดนี้นะคะมีทรงผมสีขาวแล้วก็ Highlight สีชมพูดวงตาเป็นแมว สักสีขาวดำค่ะ และที่น่ารักมากๆเชื่อว่าหลายคนต้องชอบก็คือรองเท้าแมวค่ะ และท่าทางผีฮาโลวีนก็มาอีกแล้ว skin ปืนสกาค่ะ จากการแข่งขัน World Series ครั้งก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะคะ กับค่าความสามารถอัตรายิงบวก2เจาะเกราะบวก1ลบความเร็วการเคลื่อนที่ ถือว่าลั่นได้เร็วมากนะคะ แถมยังยิงคนที่ใส่เกราะได้แรงขึ้นอีกนอกจากนี้ฟาร์มาสคาบุกินะคะ จะกลับมาให้ซื้ออีกครั้งกับค่า damage บวก2อัตรายิงบวก1และความสามารถในเลเวล6นะคะ จะเพิ่ม damage กับศัตรูที่เคลื่อนที่ นอกจากนี้ ice wall ของคอบบ้ารวมถึงหมัดของคอบบ้าจะกลับมาให้ซื้ออีกครั้งเช่นกัน ปลายเดือนตุลาคมนี้นะคะต้อนรับฮาโลวีนแบบสุดๆ แฟชั่นจัดเต็ม skin ปืนก็มา เรียกได้ว่าปลายเดือนนี้เนี่ยก็เตรียมหลอนกันให้ทั่วปัตตภีเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันค่ะ เทคนิคที่พี่มินสอนในคลิปนี้เนี่ยไม่ได้เอามาเล่นเฉพาะโหมดนี้เท่านั้นนะคะ แต่มันยังสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับสถานการณ์จริง ที่ปัจจุบันนี้เนี่ยเราเจอปืนที่มีของแต่งเยอะมากๆนะคะ ซึ่งพี่มินก็จะบอกถึงตัวละครที่เหมาะสมกับปืนพวกนี้ด้วย มาอ่านคำบรรยายเพิ่มเติมก่อนนะคะ มันบอกว่าเราสามารถรับเหรียญได้ตาม map นะคะ หรือหลังจากสังหารศัตรู ใช้เหรียญซื้อของให้เพลินเลยนะคะ แล้วก็อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายก็จะได้ Booyah เมื่อเข้ามาในเกมแล้วลองสังเกตข้อที่ 2 ค่ะ สามารถใช้เหรียญนะคะ ชุบชีวิตตัวเองได้ด้วยก่อนรอบสุดท้าย ซึ่งบอกเลยว่าตู้แรกในด่านนี้มีเข็มชุบชีวิตด้วย ดังนั้นนะคะ ถ้าหากเรายิงศัตรูตายแล้วเนี่ยให้สังเกตนะคะว่าเขาตายจริงหรือเปล่า ไม่งั้นน่ะเราอาจจะโดน last kill ได้เลยนะ แล้วในกรณีที่ถ้าหากเราเป็นคนโดนยิงแทนนะคะ หากเราใช้เข็มชุบชีวิตไม่ทันหรือไม่ได้จริงๆเนี่ย เราสามารถเกิดใหม่ได้นะคะ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยจะเกิดได้ฟรีเลย ให้เรามาจิ้มตรงเกิดทันทีตรงมุมขวาล่างค่ะ และจะเห็นได้ว่าถ้าหากพี่มินตายอีกครั้งนะคะ จะต้องใช้เหรียญทั้งหมด 5,000 เหรียญในการชุบชีวิตครั้งต่อไป ดังนั้นยิ่งเงินเยอะยิ่งชุบชีวิตได้หลายครั้งค่ะ เอ้า ตุยวง เฮ้ยเป็นไรคะเกิดใหม่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันอยู่ใกล้มากๆเลย และสังเกตนะคะ ชุบชีวิตต่อไปจะแพงขึ้นกลายเป็นหมื่นเหรียญแล้วค่ะ เอ้ย ข้อเสียก็คือศัตรูนะคะ จะเกิดใกล้ๆกับเราด้วยค่ะ เอ้า พอเราเกิดมา ก็มาใกล้กับศัตรูอีก โอ้โห คือพอวงบีบแล้วจุดเกิดจะน้อยลงนะคะ เกิดครั้งต่อไป 30,000 เอ้ย ไอ้ข้างหน้าก็มีข้างหลัง เอ้า พี่มินเกิดใหม่ไม่ได้แล้วค่ะ สังเกตนะคะ มันจะไม่มีให้กดเกิดใหม่แล้ว นั่นเป็นเพราะว่าวงสุดท้ายได้ขึ้นแล้วค่ะ จะไม่สามารถชุบชีวิตได้อีก ต่อให้เรามีเงินเหลือถึงก็ตาม ซึ่งตู้แลกของอันนี้เนี่ยมันจะไม่มีปืนสกานะคะ เสียดายมาก ก็มาซื้อชิปอัปเกรดเอา ยากับหน้ากากฮิวเนี่ย drop น้อยมากๆค่ะ แนะนำว่าแลกไว้ในตู้เลยค่ะ หลังจากที่เราเริ่มเกมนะคะ ให้เราทำการเปิดแผนที่ใหญ่เพื่อดูจุดเกิดคนอื่นค่ะ เห็นไหมมันจะแสดงตำแหน่งทุกคนใน map นี้เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้พี่อยู่ที่คาตูลิสติว่านะคะ มีคนให้ระวังอีก 2 คนด้วยกัน เริ่มแล้วก็เตรียมเก็บเหรียญได้เลยนะคะ และระหว่างที่เราแลกตู้เนี่ยต้องระวังให้ดีค่ะ มันจะมีคนมาที่ตู้เยอะมากๆ โอ้โห เกือบไปแล้วนะคะ <laughs> ยังมีคนมาอีกขอช็อปหน่อยเงียบๆ เดี๋ยว นี่มันไม่ใช่รถแลกแจกแถมนะเฮ้ย เอาคิดเหมือนกันไปอีกนะคะ โดดสวนกัน และโหมดนี้ที่ต้องระวังมากๆ ไม่ใช่ศัตรูค่ะ แต่เป็นวงค่ะ ซึ่งวงในที่นี้แรงมากค่ะ แนะนำว่าให้แลกหน้ากากฮิวมาเยอะๆนะคะ เพราะพี่มินเห็นหลายคนมากๆนะคะ ชื่อขึ้นว่าตายวงเยอะมากๆ แล้วในที่สุดพี่มินก็เข้าวงได้แล้ว แล้วก็ เข้าวงมาให้โดนยิงอยู่ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันกับทักษะตัวละครที่เหมาะเล่นกับปืนรัวๆแล้วก็โหมดนี้กันโดยเฉพาะนะคะกับทักษะกดใช้อันแรกก็คือ Unlock นั่นเองค่ะเอาไว้เพิ่มเลือดแล้วก็รีบวิ่งเข้าวงนะคะวงบีบไวมากอย่างที่2คือ K อันนี้ก็เพิ่มเลือดได้เช่นกันนะคะหรือจะเอาทัตสึยะนะคะจะได้วิ่งเข้าวงเร็วๆไปเลยค่ะและจากที่เรารู้กันนะคะระหว่างที่เราวิ่งเข้าวงเนี่ยเราจะต้องใช้ ice wall เยอะมากๆค่ะซึ่งฝั่งตรงข้ามก็มี ice wall เยอะเช่นกันนะคะเพราะว่าเขาไปแลกกันมาเยอะไงดังนั้นทักษะของสกายเลอร์จะมีประโยชน์มากๆนะคะนอกจากจะเจาะ ice wall แล้วเนี่ยยังเพิ่มเลือดขณะตั้ง ice wall ด้วยหรือจะเอาเซนนะคะไปช่วยในการเจาะ ice wall แล้วก็เพิ่มเลือดตอนเข้าชาร์จด้วยความที่ว่าโหมดนี้ปืนมันรัวมากนะคะอาจจะเอาโคเมอร์ไปลดอัตรายิงหรือจะเอาไอริสนะคะยิงทะลุ
Okay.
ice wall ไปเลยค่ะไหนๆ ice wall ก็เยอะดีนัก ส่วนทักษะติดตัวนะคะของแต่งก็เยอะอยู่แล้วก็เอาลูน่าไปยิงให้รัวขึ้นค่ะซึ่งในโหมดนี้เนี่ยพี่ว่าเราจะได้เจอคนในระยะประชิดมากกว่านะคะนี่พอยิงซ้ำนะคะทักษะสีเขียวขึ้นมาแล้วค่ะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่จะได้วิ่งจุกมาพันยาได้ค่ะโหมดนี้นะคะเป็นโหมดที่ปืนรัวมากๆกระสุนหมดไวเพราะฉะนั้นเอาพาโลมาไปเก็บกระสุนได้นึกถึงปืนชาร์จให้นึกถึงโจตากับนิกิตาไว้ค่ะเพราะอาวุธแรกที่เราได้เนี่ยเป็น MP5 กับ M4 ของแต่งชาร์จระยะใกล้ก็เอา DB กับดาชาลดแรงดีดและเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่เอาเคลลี่ไปด้วยก็ได้นะหรือจะเอาวูฟล่าไปด้วยก็ได้ค่ะเวลาแลกของถ้าหากมีคนมายิงหัวอาจเพิ่มโอกาสรอดค่ะ เอาลูกูเอต้าไปเพิ่มหลอดเลือดก็ได้เลือดจะได้เยอะกว่าปกติเอาไฮยาโตะร่าง2ไปด้วยก็ได้ค่ะกัน damage เพราะน่าจะได้บวกเยอะส่วนคู่หูที่น่าสนใจก็คือซาซิลค่ะถ้าหากมียาน้อยน้องจะช่วยประหยัดยาได้เยอะหรือจะเอาเสือไปเก็บกระสุนก็ได้ค่ะทั้งหมดนี้เป็นการแนะนำทักษะเฉยๆนะคะจะใช้ทักษะที่ตัวเองถนัดก็ไม่เป็นไรค่ะแม่ถ้าหากรู้ขนาดนี้แล้วเนี่ยเราไปเล่นในสถานการณ์จริงกันดีกว่าโอ้โห ตอนนี้นะคะพี่อยู่ใกล้หอดูดาวแล้วก็มีคนใกล้ๆสุสานทั้งหมด2คนมาอย่างแรกต้องทำการฟาร์มเหรียญค่ะแม่บอกเลยนะคะที่นี่เนี่ยก็คือแบบบ้านเกิดพี่มินนะคะฟาร์มได้เก่งมากต้องพยายามย่อหัวหน่อยนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าศัตรูที่เกิดข้างๆเนี่ยอยู่ไหนคือเหรียญเยอะมากจนอยากให้ไป drop ในโหมดปกติเลยอะค่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนพี่ได้ยินเสียงนั่นไงจริงๆด้วยเฮ้ยเขาจะเห็นพี่ไหมเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลงมาตรงนี้เฮ้ยเห็นปะวะ เขาวิ่งไปทางนู้นแล้วค่ะทุกคนโอเคขอหลบตรงนี้ก่อนพี่ว่าเขาเห็นพี่ว่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ข้างหลังมาไงเนี่ย พี่ชินกับการใช้หงอคงนะคะเอ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วค่ะโชคดีมีลูน่าคือเวลาสังหารเสร็จเราก็ได้เหรียญเลยนะคะไม่ต้องวิ่งไปตอมศพอะ และไอ้ตัวผู้หญิงคนนั้นมันไปไหนแล้ววะน่ะเฮ้ยตรงนั้นเขาบวกกันอยู่ค่ะไม่ไหวค่ะพี่ไม่อยากตายวงขอดีดเข้าวงก่อนนะเฮ้ยอย่าบอกนะ <laughs> ที่มีตั้งเยอะยิงมาโดนป้ายโฆษณาค่ะโอ้โหขอพันยาแป๊บเห็นว่าคนนั้นตายวงจริงๆด้วยค่ะเดี๋ยวพี่ไปแลกตู้ก่อนเฮ้ยไอ้ตรงข้างๆตู้แลกมันมีคนบวกกันค่ะอันแน่ขอสอยข้างหลัง ไม่ได้เดี๋ยวพี่ต้องมาแอบแลกข้างหลังนะคะเดี๋ยวหัวโยกแนะนำว่าซื้อชิปไปให้ครบเลยค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนดีดออกนอกวงด้วยเหรอดีนะเขาไม่เห็นพี่นายดีดไปทำไมอ่ะเฮ้ยดีดไปเดี๋ยวก็ตายวงหรอก โอ้ยไม่ไหวค่ะพี่มินลืมแลกหน้ากากคิวมาโอ้โหยาก็มีแค่6กล่องเอ้ยข้างหน้ามีคนอ้าว ไอ้นั่นขึ้นอืดเสียชีวิตค่ะไปตายนอกวงแน่ๆเลย เนี่ยคือสาเหตุที่พี่มินชอบเล่นหงอคงมันพรางตัวได้เนียนค่ะไม่ค่อยมีใครสังเกตแม่แต่เสียดายนะคะโหมดนี้มันไม่มี scope ให้เลยอะ <laughs> ยืนอะไรอยู่ตรงนี้คะตกใจหมด เฮ้ยเดี๋ยวพี่โดอยู่ในบ้านเอ้ยอย่าเพิ่งได้เปล่าทำไมคนตรงนี้มันเยอะจังอะโอ้ยเดี๋ยวข้างในมีคนยิงพี่โด <laughs> นี่เอาระเบิดไปไอ้ข้างหลังตอดมาอีกเดี๋ยวจะเยอะไปแล้วขอพันยาแป๊บนึงนะนี่วงก็บีบจังเลยเฮ้ยข้างหน้าเหมือนจะบวกกันอยู่นะคะแอบร้อยหน่อยแล้วกันโอ้โหขึ้นแดงล้วนๆอ้าวพี่โดตายแล้วมาเกิดใหม่ตรงนี้พอดีตายไปอีกรอบนะเอ้าไอคนนั้นที่มันฆ่าพี่โดเมื่อกี้เนี่ยคะเขายังอยู่ค่ะ อยู่แค่ตรงนี้เองนี่หว่า มาเดไอวอเยอะพอกัน ฟังนะใช้สกายเลอร์พี่บอกแล้วค่ะโหมดนี้เนี่ยเหมาะกับสกายเลอร์มากๆเลยนะ snipe ยิง snipe ยิงไอวอจะเยอะไปไหนเนี่ยแต่เอาอล็อกมาก็ดีเหมือนกันนะเอ้ยโอ้โห เกือบแล้วมันมีข้างบนยิงลงมาอีกค่ะพี่ขอแอบตรงนี้ก่อนและไอตัวที่ยิงมาจากเขาเมื่อกี้แน่อยู่ตรงนี้เหรอ มัวแต่มองข้างหน้าค่ะต้องรีบซ้ำเดี๋ยวเขาใช้เข็มชุบทันตอนนี้เหลือแค่2คนสุดท้ายค่ะและเขาบวกอยู่ข้างหน้าพอดีบอกเลยจังหวะนี้มีแต่หลอยอ่ะ <laughs> มาออกมาครบแล้วนะคะ2คน <laughs> นัดเดียวแตกอะลาดไม่ลาดอะอีกคนอยู่ไหนอยู่ไหน ไอ้เจอแล้ว <laughs> หยุดเลยเป็นไงล่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่บอกเลยว่าโหมดนี้เนี่ยค่อนข้างมันนะคะและแต่ละตาเนี่ยมันใช้เวลาเล่นน้อยมากๆค่ะไม่ถึง10นาทีเลยและคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆค่ะสำหรับคนที่ชอบเล่นปืนของแต่งอย่าลืมชวนเพื่อนมากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่มิ้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมาท์มินกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่